จากทุ่เฮากระไปหาอนนออยอดเขนเนาะก็ได้ยอดเขนสามยอดกะได้ปลาเขาแกงสามตัวปันเดียวคนละอันนะมันเนี่ไปกระสามคนนกฮองเหรอเป็นแต่ญานได้นกฮองไงได้แล้ว,วก็นุ้ยจะไปที่สัสดีพี่น้องสุขยพูดช่วยพ มืัอนี้กับเสาฟ้องคือเก้าพี่น้องเอ้มืัอนี้กับสาฟ้องกับซีขึ้นป้ากับทิพงานว่าโซนกับเสาวทิพงานสาบ้านป้าได้เสาหนุ่ยได้บอลมอนได้มาแม่นได้พี่น้องเอ้มันป้ามีเสาฟ้องกับไม่ได้ขึ้นป้าแต่โดนโดนแล้วพี่น้องเอ้เกือบเดินแล้วพี่น้องเอ้มืัอนี้กับสาฟ้องกับซีได้ขึ้นกับทิพงานเขาว่าโซนมาฮอดป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้แต่มืัอนี้เฮากับมาฮอดกับคำละเฮากับนอนอยู่ปลายห้อยเตยพี่น้องเอ้มืัอนี้อันนี้กับโซน จิปอมนี่พี่น้องเอ้มแม่แม่นพินคองมาน้ำทาา่าแมเฮาสีได้เอ็ดกินแร่งมืแร่งพี่น้องเอ้แจักเอ็ดเนี่ยเลยกินเนาะแต่เฮาก็ยังมีมีท่านแจ็คบาสีเอ็ดเนี่ยเลยกินมากอะตอนนี้กับทีมงานเฮาวกำลังเซฟเบ็ดพี่น้องเอ้ไปเซื้อเสื้อนี่นะเสือลุมเลยละไปเซื้อลุมไปแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ลุม เพราว่าเฮานอนปายมัเฮาไปเชื่อมาเกบ้านมานี่นอนนอนไปเฮยโดนงานเฮาก็กําลังไปหายอดแค้นพี่น้องเอ้ยโซนนั้นบ่พินเว้าแม่นบ่ละมอก็สิไปเเบ็ดุมเฮานกับสนุยซาซาก็สิไปหายอดแค้มาแกงซื้อปลาขอกังนี้ก็พแกงแซ่บแล้วเนาะอันนี้ล่ะยอดนั้นนยมีป้องบ่ สงสัยม่คมเคยเชอบพอมอยู่ทำแนนแกงล่อเพื้นแล้วก็แกงลอที่เมือตอนนี้กะบ,บ้ะมแม่นละมอนมาพินกะมาเซอเบส,สพีน่น้อยแต่เมื่อเ้ารกิดได้มาย่างเซอ้อปะไว้พี่น้นอง จานุ้ย็ดเอาเฮ็ดกระด้างมื้อตอนพี่ตอนน้องอยู่เฮินมื้อกะแซ่น้ําแกงซื้อหนมกะแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมาได้บ่ซะหยอดนึงก็ได้หยอดนึงก็มีได้เอาเอาจนเบิดนี่เอาจนเม็ดเอาแล้วเาหาเขาแล้วอืมีได้จักหยอดพี่น้องเอ้ยบักกูก็ยังมีได้เออาตอนนี้ก็ซมเฮาก็สิได้พาดยมื้อแล้วเนาะมื้อและได้หยอดแจักหยอดเฮานะ 3ยอดบ่2ยอด2ยอดเจ้าได้พ่อชนนึงนึง3ยอด3คน3คนได้3ยอดเนาะหน้าเอาปิดเอาเฮ็ดกระด่างนะบ่ใช่แกงใหม่ป่ะพอเดื่อมือบาดิหรอเด้อเจ้าซ่ากําลังจับเบ็ดเจ้าเจ้าก็ซมอยเนาะถือซ่บ่ตัวนี้ตัวนี้ขอยิกนําค่ะหึขอกลางขอกลางขอกลางไปเด้อ ตัวใหญ่เต็มเนาะหลังน่าจะถือเลยยังอยู่สามหลังบอกนี่สองหลังกันเลยยังน่ะนาถือเลยบอลเลยไงป่าอันนี่ค่ายเบ็ดเก่งเลยเข้าป่านี่มันกินเลือกเช่นนี้นะเข้าป่าไว้เมื่อเช้าเน้าอ่อมหมดแล้วแล้วกะจะได้เสื้อไม่หรือเปล่าเอ้ จจกเสร็จแล้วก็ซื้อข้ากับชีได้ผ้าเดี๋ยวมือร์มันอยู่ของกินเฮาก็ได้ซ้ำนี้ละเม่าเดืองพืชเดืองผ้าเอสยูเอดกินพี่น้องเอ้บันขเขน่ากับเห็ดกระด้างเฮาเห็ดกระด้างเฮากับเส่ให้มันอ่อนๆแล้วก็เฮากับชีได้ไปซอยแกงซื้อปลาคอกั้งพี่น้องเอ้กินขา้าวแลง ตอนแรงๆนี ng ng ่พี no ่น oh, uh ้องเอ้ยบ่แม่นเพิ่นเซเบ็ดก็ได้บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะอยู่อยู่มัดป่าต่อไปก็ซอซ่าสิได้ไปเก็ส่วนเฮากซอเฮ็ดกระดางเอาไปแกงพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาซอเฮ็ดกระดางพี่น้องเอ้ยนซซ่ากับนยกเก็ปาไปแกงกระดางพี่น้องซอยัดแค่นําเอ็ดแหงนําปากอกอกแอกดอกแค่ โอเคโซนปลาซอนกับป่ามอนก่ะเอ็ดมกกระปอมม่น้องเออนปันเดี๋ยวเอ็ดคนละย่างมันจังเลีไว้ได้กินไว้พี่น้องก่อนเสียงดังได้ดิได้เมีกระดังก็นจ่อยได้ยื่บได้ยือ สตา์ตา์เ <tablespoon> ป <note> <WA> ็ดเป็อยู e ่นคสิี่ตอนนี้นะตอนนที่นี่พี่รองคือยมันนั่นเนาะยงียบถึนเก้าอยู่ป่าครบมันแงเย็นเนาะอยู่ป่าจะอ้าลยแ้วเ่อนเบบอยูดงยู่ป่ากนี้นะพี่้องทำมาซาบ้านห้อง ความชุกข,ของเฮาได้หากินทำสุกสร้อยเลยเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อยอย่างท่าปลามันไปจ้างกันเขาเสาซาเสาะปลาแล้วแล้วก็นทีนี้เอาไปแกงมันแกงซีโต้โซนวะข้าวหน,นุยเฮ็ดนี่นะเฮ็ดแ,แห้งไว้นี่นะกว่ากว่าแบบนยังไงกลืกนเกือบหนุยเห<ก><ะ>็นเห็ดแกงเซอร์แบบสารหลายแซ่บแกงซีโตแกงเซ็ดก็ได้ไปฟองมันเอาไปแกง ยังเอาปาดเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นแก่เจ็ดปลาไปแกงไปหน่อยเกียงหอกะเขียงเยาวำละแกงที่โตจะซะแกงซีโตแกงซีโตเหลือจากนั้นกะย่างย่างเอาแไงย่างมาแกงไม่เศร้าเป่าอื้อเศร้านี่เขาสิไปหาสีสามมาแกงเนาะอยากกินแกงแซ่บๆเนาะจัดน้ำ

มันจะดึกตะนี้เนาะะมานตุ้มนึงตุ้มนึงบอเขามาหอดคำเขามาหอดก็ประมาณประมาณห้าโมงบอกเขามาหอดเนาะสี่โมงห้าโมงบอกสี่โมงปะนัเขามาหอดสี่โมงมาหอดปีกอพอดีห้าโงเอ้ยสี่โมงเค้งประมาณนี้แหละ ีกำลังกะปลาเนี่ทันแล้วงจู้เนี่ยที่ตัวนะนี่หลายตัวจู้บอจังกบันสองพี่บอเจ็ดตัวเจ็ดบอเจ็ดกับมันน้อยโซวนน้อยเงยะส่วนน้อยเงยะมันลงโซนจะฟ้องกับชีได้ไปแกงท่าเนาะวันนี้เนาะไปแกงปลาท่าเขาซาซาเขาปลาโซนเน็กน้อยเขาเยอะเข้านิดน้อยเขาเยอะเข้าละนี่เหากับชีได้ไปแข็งหม้อแกงก้อนพี่น้องเลย và đem qua tấm chào sư kèn มาคิดดิบเนากะพี่น้องเอ้ข้าวกะได้เอามาคิดข้าและตำซื้อว่าน้ำนี้มาคิดดิบมันอึดพี่น้องมันเป็นย้ำแมแรงถ้าย้ำฝนน้ำมันลายมาคิดดิบอ่ะาจังข้าวตำคิดกะได้วที่เรียบร้อยเพอหม้อพอดพอดีข้าก็ได้เอามาคิดซื้อ

เป็นมาแกงปลาท่ากระซุกละทะเลเชื่อปลาทะเลเชื่อปลาหากกระนำโพดหากกระพดบ่หากทะเลเชื่อมาคิดี้เดี๋ยวเขาเออปลานี่นู่นนี่เออปลาแล้วก็ย่างไว้อันย่างไว้ในข้าวี่ว่ากันน่าจะข้าวสารแล้วเรียบร้อยเออปลาเนาะเออไปไอแท่งไอแท่งตาอันนี้บ่ย่างข้าวบ่าางข้ว จังเะขาวอย่างเง้ยกระห่าวกรหาคนเก่งใช่เนาะไม่เช้าก็ไปหาสีสาันอย่างแค่มาแก่เจอตากระตะปลานี่มปลา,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 าที่เขาซะซาคกกวาท<บ>ุนคอมแม่นกะไปยามเบ็ดยังท่านมาอยู่ ขาาพี่พาเพิ่งจะครั้งค่ะน่าแต่ลายขึ้นมานเลยลายเติบเลยพี่น้อยได้พออยู่พอกินพี่น้อยถือ,อว่าโชคมานในเติบมาเนี้นะเะสื้อเบ็ดกะได้ปลาลายเติบพี่น้อย ไปหานะพี่น้องอันเห็นแดนต่อวันนี้เขาเห็ดเอาเวิร์ดแล้วเขามาไม่ทันเนาะเขาก,ก้อนเขาหาทางนั้นแต่ว่าทางนี้น่ะหานะได้อยู่เลยค่อยเฮาไปลายอย่บอกป้ามนะแต่มันป้ามันมีลายเขามีเห็นมันกันป้าม,มลายเขาเฮาไปหมดเอาเก่มื่นะไปห,หาไม่เนาะไปทางเลยมือนะเขาแกงกับโคดแล้วพี่เรียบร้อยเลย ถ้าปลาซุกแล้วก็ยังเอายอดแค็นลงพี่น้องเพราะว่าถ้าเอาลงพร้อมปลามันเปื่อยยอดแคขนเพราอมันอ่อนแล้วชิมเอาเขาจะได้โปรงเอาไปกินและยังถ้าเขาบาละมอนอยู่เขาบาร์โซนบาร์เมนบาร์พินยังท่ทันมาอยู่ไปการปลาพี่น้องไอ้์เซอร์เบ็ดตู้ตัวชื่เจอแกงนี่ค่ะมันน้อยมันน้อย เงียขนก็เจอแล้วที่เล่นไว้พี่น้อยงน้าก็เจอได้ปงอไปกินแซ่บพี่น้องมาหนิอ่ะปงไปกินอะเยอะข้าวแห้งนะเข็ดกินหนังห้องเลยไม่งั้นผลจะตกเข็ดหองโอยตกมาล้วนหอนฟ้าแ้วเฮ้ยยังยู่ตกนะาเลยประเดนะแกับปะเดแซ่บปะเดน่หอมถาได้ปะเดะนะเ๋ยวค่อยเอามาจะสวนู พ right? oh. bon ี yeah, so ่มาเลยมาดูเพชรเลยตะโกนน้ำปังอยากินข้าวป้าพี่เดี๋ยวหิวข้าวเราสอคนนั่นเนาะเดี๋ยวมาแต่ซื้อมองบอสก็เปการอะไรกันเจีวประเด็จกินกับพี่นะกินเจีวประด็บอ กินปลาเร่ป <sk eleven> ิงปลากลายอยี่ปยนกินบิดงีนึงแล้วได้สองคนแล้วได้อิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วแม่แม่บอกอิ่มกินเอกินเอะไปกินข้าวาเลย้สองถ้วยมาแลกินข้าวแรงแกงฮอนมาเข้าวแรงแกงแซ่บผู้ิงฮอนอยู่ได้แกงแซ่บแซ่บแ่้ว

ก็มยะมากดีค่อยได้ก็เลยนะมันเข้ากินน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยเป็นารเอาก็จะได้ไปคลิปเพลงชันนี้แหละก็ขอขอบมกขอบใจูติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพอเร็วไหม